พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพัมพามพาม
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดีมิตรรักชาวบีบีกันทุกท่านวันนี้มาเจอกับผมเคนเชวินกับช่วง
เคนบ็อก Channel พี่ลืมบอสไปได้ไงครับ
เออเอาเอามึงต่อเลยกับกับ
บอสคิลเลอร์
ไอ้เหี้ยลืมนึกว่านั่งคนเดียว
กลายเป็นวิญญาณเฉยเลยคือ
เออ อยู่ในช่วงอะไรช่วงนี้
ช่วงแกะกล่องลองปืน
โอ้มาลองปืนกันอีกแล้วแม่งวันนี้มีตัวตัวไหนมาลอง
ครับผม วันนี้ครับเป็นปืนนำเข้าครับมาจากประเทศ
ประเทศจีน
ประเทศจีน จะพูดตามเพื่อ มาจากประเทศจีนครับวันนี้มาจากแผ่นดินใหญ่เลยครับวันนี้
อ่า อ่าใหญ่มากไหม
ใหญ่มากขนาดนี้เลยจริงๆเอาไม่ใช่
เฮ้ยนั่น เอสี่เอสาม อีกแล้ว
อ๋อเป็นปืนครับเอานี่เป็นปืนสั้นนะครับปืนสั้น
อ่าสั้นมากไหม
ขนาดนี้
ไอ้ได้ก็เล็กไป
เออไม่ใช่ เป็นปืนสั้นแล้วเรานี้เป็นปืนยี่ห้อ
อาม่า
อาร์มี่ เป็นปืนอาร์ยี่ห้ออาร์มี่นะครับตัวนี้
อ่ามึงไม่รู้ประวัติอาม่าแกให้หลานแกมาทำตอนแรกแกทำเองนั่งประกอบปืนกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กตายคาปืนที่ท้อง
อ่า เหมือนไอ้ตาลุงนั้นที่ไอ้วัดลูกกระสุนใช่ไหม
เออเออนั่นแหละอะไรยี่ห้ออะไรคานาโกะอะไรเออฟูเกโดะฟูกาดะอะไรเงี้ยอะไรทุกอย่างเลย
อ่า กระสุนสี่พันนัดพ่อลุงเที่ยววัดทีละลูกหมดเลยครับถือว่าสุดยอดตัวนี้ก็สุดยอดไม่แพ้กับลูกกระสุนเบอร์นั้นเลย
ปืนยี่ห้ออาม่าของเรานี่แต่วันนี้เป็นปืนพิเศษด้วยแม่งมาเป็นสีน้ำตาล
อาม่าครับ เดี๋ยวพี่ปืนยี่ห้ออะไรนะ
อาม่าอามี่
อาร์มี่อ่าปืนยี่
เออเมื่อกี้กูบอกอาม่า
อาม่า ปืนเป็นปืนยี่ห้ออาร์มี่นะครับ
เออ
เป็นปืนกล็อก ตัวนี้สวย
ก๊อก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 
ไงพี่เดี๋ยวไม่ได้รีวิวพอดี ปืนเป็นปืนก๊อกนะครับเป็นก๊อกอะไรนะพี่เป็นก๊อก
เออ สิบเจ็ดวันนี้สิบเจ็ดเออเอาสิบเจ็ดไปเลยมันร้อนชิบหายเลยแม่ง
สิบเจ็ดครับ เป็นก๊อกสิบเจ็ด ก๊อกสิบเจ็ด
โอ้สตูดิโอเมื่อไหร่ยังมีตังค์ติดแอร์วะเนี่ยเฮีย
กดไลค์กด
เออกดไลค์กดแชร์กด
อ่าแชร์
subscribe อะไรนะ
กด subscribe เยอะๆนะครับ
เหมือน อ่าเหมือนเหมือนพวกเน็ตไอดอลมันพูดอะ
อ่าโชว์จุกโชว์จุกหน่อยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
ว่าไงนะเอาใหม่ดิ ว่าไงนะว่าไงนะกดอะไร
กดไลค์กดแชร์ฝาก
อ่า
subscribe ให้ด้วยนะครับอ่าอะไรประมาณ
อ่า ยิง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 ไอ้เนี่ยกูว่าไม่ใช่ตะไคร้เลยนะ เดี๋ยวนะ
ใส่ทั้งนี้
กด กดฝากกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe ยิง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 
พี่เดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบนไม่ดีไม่ดีนะครับ
สับตะไคร้
subscribe นะครับ
อืม
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาดูกันว่าก๊อกสิบเจ็ดตัวนี้ ดีแค่ไหนสวยขนาดไหน
อ่าแรงไหม
อ่าเดี๋ยวเราวัดกัน
สวยไหมแม่นไหม
อ่า
เดี๋ยวโชว์ดูใครจะยิงมึงจะยิงหรือกูจะยิง
ให้พี่ยิงดีกว่า
อ่า
บอสแม่นเกินไปให้
ทุย
น้ำลายมาเต็มเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
อ่าไม่เสียเวลา
ว่า อ่าไม่เป็นการเสียเวลา
อยู่ชั้นใต้ดิน
ต้องขุดดินเลยนะ
ไปลงไปใต้ดินกู เอาละถึงเวลาที่เราจะมาต้องแกะกล่องลองปืนกลางแล้ว วันนี้เป็นยี่ห้อ Army Armament จากประเทศจีน วันนี้มาในรหัส อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นกล็อกสีน้ำตาล ตรงนี้จะบอกเลยว่า brown สีน้ำตาล อาร์ สิบเจ็ด นี่มันมันจะเลี่ยง ตัว คำว่ากล็อกออกนะครับ อาจจะเลี่ยงตัว G ออก เปิดกล่องดูกันเลย ไป แงะออกมา อ่า อ่าง คู่มือไม่ต้องไปสนใจมัน เราเล่นเป็น ใครเล่นไม่เป็นก็ดู ใส่ถุงมาด้วย กันติดโรค อ่านี่ ดูตัวปืน นี่เคลือบน้ำมันมา เดี๋ยวเช็ดน้ำมันให้ดูสักหน่อย เป็นไง สวยไหม อ่า ดูที่ marking ตอกโลโก้มาเห็น marking ไหม อ่า ต้องแสงเห็น marking Glock สิบเจ็ด ออสเตรีย เก้าคูณสิบเก้า ตรงกิ๊บมือก็จะเห็นโลโก้ Glock ตอกไว้อย่างสวยงามชัดเจนเลย ตามรูปแบบของปืนจริงกันเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ฝั่งนี้ก็จะเขียน Make in Austria เช่นกัน ตรงนี้ก็จะมี marking ไงสวยงาม มาดูศูนย์หน้าศูนย์หลังทีนี้ อ่า ชัดนะชัดชัดชัดมองง่ายๆเลยเนี่ย ฝั่งนี้ marking ครบ marking สวยครับตัวนี้สีสันสวยงามเหมือนกันนะ magazine มาดู magazine กัน อ่า magazine ตัวนี้ก็บรรจุ ยี่สิบห้า นัด สวยงาม งานเนี้ยบครับงานดีงานดี ชัดไหมชัดนะ อ่าผิวสวยงามมาก นี่มาดูรูอัดแก๊สมีไหมรูอัดแก๊ส อ่านี่ รูอัดแก๊ส รูปล่อยแก๊สวาล์วพ่นแก๊ส ไอ้เหี้ยน้ำลายติดจอ น้ำลายติดกล้องกู เอา เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าเสียเวลาเดี๋ยวใส่แก๊สแล้วลองกันเลย ไป สาธิตวิธีการใส่ลูกใส่แก๊สใส่ magazine ใส่ปืนเออแล้วก็เดี๋ยวพาไปยิงลองวัดแรงกัน คว้าลูกกระสุนมาก่อนเลยลูกกระสุนก็เช่นเดิมเราจะใช้แค่น้ำหนัก ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมดึงตรงนี้ลงมานะหลังลงมาครับจะมีช่องนี้ใหญ่ๆหย่อนลงไป เออลูกกระสุนลงมั่งไม่ลงมั่งช่าง ช่างมันเออ เออหย่อนลงไปเรื่อยๆนะเราจะใช้แค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเราไปวัดแรงกันดูว่ามันเท่าไหร่อัดแก๊สก่อน หรืออัดแก๊ส โอเค แล้วเดี๋ยวไปวัดแรงกันดู อ่ะ เอามาเริ่มยิงรัดทุยวัดแรงกันเลยจะรัดแรงจะรัดทำไมเอามาดูนัดแรกกัน สามร้อยสิบเจ็ด สามร้อยยี่สิบสอง เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันว่าความแม่น Glock Army กับผมพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะแม่นขนาดไหน ไปดูว่าระยะสิบเมตร สามเป้า ไป ไป ไปเอ้ยไม่ล้ม โดนนะแต่ไม่ล้มอ่าโดนโดนแต่ไม่ล้มลูกหมดพอดีโอเคถือว่า แม่นอยู่ครับ ใช้ได้เลยตัวนี้ราคาถูกแม่นสวย marking เต็มครบชัดเจน ติดต่อสนใจ ตาม ลิงก์ด้านล่างแล้วก็วันนี้ขาดไม่ได้ขอบคุณเสื้อสวยๆจาก อันดามันคอมแบท สนามเอื้อเฟื้อพื้นที่ถ่ายทำสนาม บีบีกันภูเก็ตและที่ขาดไม่ได้ สำนักแต่งปืน KEN Box แต่งอัปเกรดขายทุกอย่างครบนะแล้วคลิปหน้าเดี๋ยวมาตามกันดูว่าผมจะรีวิวปืนตัวไหนกันอีกไปดูกันครับคลิปหน้าเจอกันบ๊ายบาย